เมื่อวานเนี่ยผม ลงพื้นที่นะครับไป ล่องเรือสำรวจ ในทะเลสาบสงขลา นะครับ ทำเส้นทางท่องเที่ยว อย่างยั่งยืน นะครับเป็นการทำเส้นทางท่องเที่ยวทางเรือ ท่องเที่ยวทางน้ำ เที่ยวเกาะ กลางทะเลสาบสงขลา นี่คือเป้าหมายที่เดินทางเมื่อวานนะครับพร้อมด้วย ท่าน ผู้เชี่ยวชาญ ทัศทาวินสารุโนนะครับ ผม รับภารกิจนะครับมาจากอปท.นะครับองค์การ การพัฒนาพื้นที่ พิเศษ อย่างยั่งยืน ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับรับ ทำงาน เชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครอบคลุมจังหวัดสงขลาพัทลุงและนครศรีธรรมราชบางส่วนในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา สร้างเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนขึ้นมา3เส้นทาง นะครับตอนนี้ก็ เริ่มทำงานกันมานะครับแล้วก็เมื่อวาน ลงสำรวจกลางทะเล ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสารุโนท่านผู้เชี่ยวชาญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชาญและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ท่าน ผู้เชี่ยวชาญ สรุปให้ฟังหน่อย
ชาญเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเมื่อวานเนี่ย ท่านผู้เชี่ยวชาญเห็นอะไรบ้าง ท่านผู้เชี่ยวชาญพบอะไรบ้างแล้วก็ ด้วย ความที่ศึกษาข้อมูลมาเป็นเดือนแล้ว นะครับรวบรวมเอกสารศึกษาเอกสารเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนมาเป็นเดือนเดือนแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญ ได้อะไรบ้างเห็นอะไรบ้างเมื่อวานเชิญครับ
ผมหลงรักทะเลสาบสงขลาขึ้นมาหลายเท่า เลยครับคุณวิชาญ นี่ขนาดผมเป็นคนที่เกิดริมน้ำทะเลสาบสงขลานะครับ ก็ไม่ได้ลงทะเลมาหลายปีครับมัวแต่ทำงานบนบก พอกลับมาอีกครั้งกับคุณวิชาญเมื่อวานแล้วก็ทีมงานเรือที่นำเราไปเที่ยวนะ ผมหลงเสน่ห์ทะเลสาบสงขลาขึ้นมาทันที แล้วก็มองเห็นโอกาสที่ท้าทายครับคุณวิชาญ น่าสนใจมากเลยในเรื่องของการท่องเที่ยวใน ทะเลสาบสงขลาก็เห็นอนาคตที่ท้าทายนะครับว่านี่แหละครับคือแหล่งเงินแหล่งทอง แหล่งที่จะพัฒนาสงขลานครพัทลุง ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและก็ความเข้มแข็งของชุมชนและผู้คน เป็นศูนย์กลางอยู่ตรงนี้เลยครับผมพยายามมองว่า เหมือนกับว่านี่คือไข่แดง นะครับไข่ขาวล้อมรอบคือพัทลุงสงขลานครหรือจะบอกว่านี่คือศูนย์กลางที่จะ กระจายความเจริญไปสู่แหล่งต่างๆนะครับนี่คือเสน่ห์มากๆของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ก็เมื่อวานนะครับก็ลงเรือก็เรียกเรือเร็วนะครับถ้าภาษา บ้านๆนะครับคือเราจะมีเรือหางยาวลำเล็กๆนะครับเรือหางยาวเนี่ยถ้าเราไปกลางทะเลเราอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัย แต่ถ้าเป็นเรือเร็วเนี่ยลำก็ขนาดใหญ่มีหลังคามีความปลอดภัย 100% นะครับ แต่ถ้าเป็นแพเป็นเรือยนต์เนี่ยการเคลื่อนตัวก็จะช้าแล้วก็อาจจะติด ในบางจุด นั้น เสน่ห์เรื่องการท่องเที่ยวนะครับวันเดียวเที่ยวทะเลสาบสงขลา เชื่อม เลสามน้ำคนสามเมืองร้อยเรื่องราวเส้นทางการท่องเที่ยวน่าสนใจทีเดียวครับนี่คือสรุปความประทับใจเมื่อวานเลยนะครับคุณนิชาติครับ
ครับ ท่าน ผู้เชี่ยวชาญครับเมื่อวานเนี่ยเรานั่งเรือไป นะครับ เราไปแวะ ลานยอ ชมดาวนะครับที่แหลมกรวดปากประยูน ลานยอชมดาวเนี่ย น้องคิมเนี่ย พ่อของน้องคิมเนี่ยเป็นครู แล้วก็เป็นคนแหลมกรวด ใช้ชีวิตอยู่ที่แหลมกรวดสอนอยู่ที่แหลมกรวด นะครับ น้องคิมเป็นลูกได้ไปเรียนหนังสือ จบมหาวิทยาลัยมา ก็ไปเรียนการท่องเที่ยวมาโดยตรง แล้วก็ตั้งใจมาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาจนเกิดมาเป็น ชมดาวที่ลานยอเป็นลานยอชมดาวแล้วน้องคิมก็สามารถ ทำเรื่องของการท่องเที่ยวได้ดีด้วยนะครับถือว่าเป็น คนรุ่นใหม่ ที่เราสามารถเชื่อมโยงต่อ เพื่อความยั่งยืนของการท่องเที่ยวในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาได้เลยนะครับ บนบกที่ฝากประยูนเนี่ยก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับมีแพปลาชุมชนช่องฟืน ที่ทำหน้าที่อนุรักษ์ พันธุ์สัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลาปลุกจิตสำนึกคนรักทะเลสาบสงขลา เรามีเกาะกระที่สวยงามนะครับเดินรอบเกาะ วิจิตรการตาธรรมชาติได้สร้างสรรค์ไว้ที่เกาะกระเกาะ4เกาะ5ก็เป็นขุมทรัพย์กลางทะเลสาบสงขลาเรื่องของรังนกสร้างรายได้ให้กับจังหวัดพัทลุงปีละหลายร้อยล้านบาทนะครับเกาะใหญ่กระแสสินนะครับสะพาน ท่องเที่ยวกำลังจะเกิดอีกสัก 2-3 ปีต่อไปเนี่ยการท่องเที่ยวลุ่มน้ำทะเลสาบก็จะ เบ่งบานเฟื่องฟูมากขึ้นแต่เราจะทำอย่างไรให้การท่องเที่ยว ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ยั่งยืนไม่วูบวาบไม่ฉาบฉวยแต่ให้เข้มแข็งให้แข็งแรงพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมมีรายได้ทำมาหากินกับทะเลสาบสงขลาได้อย่างยั่งยืนไม่ทำลายล้างท่านผู้เชี่ยวชาญ ช่วย วางกรอบ การท่องเที่ยวอย่าง ยั่งยืนในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาให้หน่อยครับว่าต้องยึดโยงกับสิ่งใดบ้างครับเชิญครับ
ครับอย่างแรกเนี่ย ผมพูดในเชิงทั้งเชิงนโยบายและก็ในเชิงการปฏิบัติการในระดับ ชุมชนครัวเรือนเลยนะครับคุณริชาติครับ คืออย่างแรกเนี่ย ผมเห็นศักยภาพแล้วว่าลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยสามารถสร้าง เส้นทางการท่องเที่ยวและแหล่งท่องเที่ยวได้ไม่น้อยกว่า100เส้นทางครับ100เรื่อง100เส้นทางผมมั่นใจว่าทำได้ นะครับ ถ้าเอาตัวนี้เป็นเป้าหมายเนี่ยนะครับปักเอาไว้ว่า5ปีหรือ3ปีเนี่ยเราจะทำ100เส้นทางออกมารอบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ทีนี้เราย้อนกลับมาครับการจะทำให้ได้สัก100เส้นทางเนี่ย ก็จะต้องมีงานชิ้นใหญ่ ที่จะต้องมีหน่วยขับเคลื่อนครับคุณวิชาญ ผมยกตัวอย่างที่ขับเคลื่อนโดยทัวร์ทางไทยร่วมกับอปท.ตอนนี้ที่ทำเป็น เขาเรียกว่าต้นแบบเล็กๆเนี่ยแค่3เส้นทางเนี่ยนะครับ3ใน100เนี่ย เป็นลักษณะของการทำเส้นทางที่เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแต่ เส้นทางเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มคือ1การเชื่อมโยงกลุ่มสถานที่ท่องเที่ยวเป็นหลายๆจุดอันนี้ก็เรียกเป็นเส้นทาง แล้วก็ยังมี การที่จะทำการท่องเที่ยวเฉพาะจุดเชิงลึกนะครับมาครึ่งวันอยู่ในชุมชนเดียวอะไรเหล่านี้ นะครับหรือเต็มวันก็ได้ นะครับแบบนี้ยังทำได้อีกเป็นหลายสิบเส้นทางทีเดียว การจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับ จะต้องมาคิดในเรื่องของกระบวนการ เรากำลังพูดถึงการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับเราไม่ได้พูดถึงการเที่ยวนะครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ย sustainable tourism เนี่ย มีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 4-5 ตัวที่จะต้องเกิดขึ้น ในการจัดการการท่องเที่ยวนะครับคือหนึ่งเนี่ยจะต้องมีหน่วยในชุมชนนะครับ ที่จะรับผิดชอบในเรื่องของการดูแลการท่องเที่ยวเพราะอะไรครับเพราะถ้าอปท.ลงไปนะครับอปท.มีหน่วยงานมีคนไม่กี่คนแต่รับผิดชอบตั้ง3จังหวัด รออปท.นะครับ10ปีก็ไปไม่ครบครับจะต้องใช้ความเข้มแข็งขององค์กรภาคท้องถิ่นเนี่ยครับอบต.นี่แหละครับสำคัญ อบต.จะต้องเป็นตัวตั้งในการตั้งงบประมาณตั้งแผน ตั้งงานของการท่องเที่ยวนะครับให้เป็นแผนประจำเลยนะครับมีงบท่องเที่ยวเท่าไหร่ที่จะพัฒนาตำบลของตนเองเพื่อการท่องเที่ยว นะครับแล้วก็มีวางแผนมีติดตามมีทำมีการขับเคลื่อน action ไปอย่างเงี้ยครับ อยู่ตลอด และทีนี้มาดูในส่วนของชุมชนนะครับชุมชนเนี่ย จะต้องสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับชวนเข้ามาจากการท่องเที่ยวแล้วก็เชื่อมโยงธุรกิจของชุมชนด้วย คือหมายความว่าพยายามกระจาย ผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับการท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยไปสู่พี่น้องในชุมชนให้มากที่สุดดึงเขาเข้ามาเพื่อเป็นเสน่ห์เติมให้กับ คนที่ทำการท่องเที่ยวคือเราทำคนเดียวนะครับมันจะไม่ครบแน่นอนครับแต่ถ้าเราดึงคนนั้นคนนี้คนนี้นะครับ มารวมกันเนี่ยมันก็จะเป็นความหลากหลายมันก็จะเป็นการเติมเต็มอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างและก็ผลที่จะเกิดขึ้นนะครับทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมศิลปะวัฒนธรรมหนังโนราศิลปะโบราณสถานโบราณวัตถุทุกอย่างเนี่ยมันจะเชื่อมเข้าไปหมด รวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาซึ่งเป็นต้นทุนที่มีเสน่ห์มาก นะครับทำแบบนี้ครับ องค์รวมอย่างนี้ จัดการให้เกิดการผสมผสานร่วมมือกันและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยจะดึง การมีส่วนร่วมของนักท่องเที่ยว เข้ามาในกระบวนการการท่องเที่ยวด้วยจุดนี้เป็นจุดอ่อนอย่างมากในเรื่องการจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นในการประเมินในการร่วมทำกิจกรรมหรืออะไรทั้งหลายเนี่ย นี่คือองค์ประกอบของการทำงานทำแบบนี้ครับสัก100เส้นทาง100สถานที่ท่องเที่ยวและเราจะพูดเต็มปากว่านี่คือการจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครับคุณวิชาญครับ
ครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับ เรากำลัง ก็เรียกว่า สำรวจเรากำลังศึกษากันอย่างเอาจริงเอาจังเพื่อให้ตกผลึกในการ เชื่อมโยงเส้นทางในการทำเส้นทางท่องเที่ยวให้ได้จริงๆเนี่ย ท่านผู้เชี่ยวชาญ ได้มีโอกาสมีส่วนร่วม เข้ามาทำงานชิ้นนี้เนี่ย ท่านผู้เชี่ยวชาญรู้สึกยังไงบ้างครับ
เป็น ต้องขอบคุณทางคุณวิชาญนะครับที่ชวนผมเข้ามาเนี่ย ก็ได้มีโอกาสใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่มีเนี่ย มาเติมเต็ม สิ่งที่คุณวิชาญทำอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณอบท.ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับ ที่ ให้โอกาสเข้าไปมีส่วนร่วม ผมยังมองถึงอีกหลายภาคส่วนครับคุณริชาญครับทั้งในส่วนของ คนที่อยู่ในชุมชน เหมือน น้องคิม ที่ลานยอผมก็ถือว่านี่คือเพชรเม็ดงามของคนในพื้นที่ ที่จะเชื่อมโยง ซึ่ง ภาคส่วนต่างๆเหล่านี้ครับมาร่วมกันทำงานมาจับมือกันทำงานซึ่งผมมองว่านี่คือแผนต่อไปที่น่าทำไม่ว่าจังหวัดทำอบท.ทำหรือกระทรวงท่องเที่ยวทำหรือชุมชนจะทำเองก็ตามโดยไม่ต้องรอภาครัฐเนี่ย นะครับช่วยกันจับวิถีการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ ก็จะทำให้มันเกิดผล อะไรต่างๆครบ360องศาที่จะเกิดประโยชน์ที่จะเกิดการรักษาสิ่งที่เราอยากจะสืบทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานโดยใช้การท่องเที่ยวเป็นตัวขับเคลื่อน แก้ปัญหาสังคมได้อีกหลายอย่างนะครับผมว่าประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับคุณริชาติครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสารุโนมากๆครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยแล้วก็เล่าเรื่องให้พี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังได้ฟังร่วมกันด้วยโปรดติดตามกันต่อไปท่านผู้ฟังครับ ขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ